สวัสดีจ้า Hello 大家好 Hello everyone, everyone, hello. Come to join with me. Today we have fried chicken and a cake and a beer. วันนี้ก็จะมากินไก่ทอดแล้วก็มีเค้กแล้วก็จะมากินเบียร์ด้วยนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนนี่นึกอยากจะกินเบียร์จะพี่น้องพักนี้ก็จะกินเบียร์ตลอดเลยนะคะ มีคนบอกว่าฉันทำคลิปเนี่ยฉันพยายามเหลือเกินนะ <laughs> ไม่รู้เขาชมหรือเขาว่าก็ไม่รู้นะ ก็บอกว่าพยายามเหลือเกินนะ คนเราก็ต้องมีความพยายามเป็นพิเศษนะคะ ถ้าจะอยากประสบความสำเร็จก็ต้องมีความพยายาม บางคนอาจจะทำแค่สองสามเท่า แต่สำหรับเราแล้วเราทำ10เท่าจ้ะ เราทำ10เท่าถึงจะได้ เพราะว่าดวงเนี้ยมันเป็นอย่างนี้เองจ้ะ ดวงของกบน้อยมันจะเป็นแบบนี้จ้ะ คนอื่นนะเขาว่าเขาแบบทำเยอะแล้วทำเยอะทำมากแล้วทำแบบว่าเหนื่อยแล้วนะทำสามเท่าในคิดว่าอ่ะสุดๆแล้วนะสามเท่านะ แต่สำหรับเราเลยเนี่ยเราทำ10เท่านะเอาไม่10เท่าได้ยังไงล่ะ เพราะว่าเราทำคลิปมา1,000กว่าคลิปแล้ว มีคน subscribe ให้แค่100กว่าคนเองอ่ะไม่10เท่าได้ยังไง <laughs> ไม่10เท่าได้ยังไงล่ะใช่ไหมล่ะบางคนก็บอกว่า ญาติพี่น้องก็บอกว่าทำคลิปแล้วไม่มีใครดู อย่างสามีก็บอกว่าทำคลิปแล้วไม่มีใครดูไม่ต้องทำหรอกก็ว่านะ แต่ฉันไม่ทำคลิปแล้วฉันก็เบื่อ ฉันไม่รู้จะไปทำอะไรอ่ะ如果我唔做拍片，我都每一日做除咗做家務之外咧，我都唔知可以做乜嘢啦，令到自己會解到悶啦，係嘛？令到自己解到悶，有嘢啊，有嘢做下啦，咁樣啦。總之啊，多數都搞下笑咁啦，嚇冇乜嘢嘅，出嚟啊食下嘢咁樣傾下偈咁樣，普通嘅啫，仲同埋有啊，有時啊煮餸嘅，嚇日日都有煮餸噶啦嚇。有啲人啊中意睇啊煮餸嘅，你有啲人啊中意睇嘅啫，唔中意煮嘅。你睇啊唔一定要跟住我煮嘅啊，你睇當下自己啊娛樂下自己就得噶啦，唔使跟嘅。有時我啊煮嗰啲可能唔啱你食啦，係咪先咧？得個睇嘅啦嚇，得個睇啊睇就得噶啦。 <laughs> 總之入嚟睇啊就得噶啦。
เรามีความที่พยายามอย่างมากเลยนะ <laughs> ความพยายามของเราเนี่ย10 เท่า บางคนก็ทำแค่3 เท่าก็สาหัสแล้วนะเขาก็แบบสุดๆแล้วนะทำ3 เท่านี่สุดๆแล้วนะแบบ บางคนเขาไม่ต้องลงทุนเยอะเขาก็โอเคแล้วเขาก็ประสบความสำเร็จ อย่างเราก็ คือก็ไม่ได้ลงทุนอะไรมากมาย แต่ว่ามันเสียเวลาไหมถ้าพูดถึงเป็นเงินเป็นทองเนี่ยมันก็เสียเวลานะถ้าพูดถึงเราแบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าเราชอบทำเราแบบทำแล้วเราชอบทำแล้วมันอิสระมันทำให้เราไม่เครียดไม่เบื่อและมันก็มีประโยชน์นะสำหรับเรานะมันก็มีประโยชน์อีกอย่างหนึ่งนะเราไม่คิดเป็นเงินเป็นทองนะใช่ไหมล่ะเราคิดว่าเราทำแล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆเราทำแบบว่าเราชอบอะเราชอบทำอะใช่ไหมล่ะบางคนเขาก็ไม่เข้าใจอะนะในการทำคลิปอะบางคนก็บอกว่าทำทำไมทำแล้วคนก็รู้ก็ไปหมดว่าคนก็รู้ จะกินอะไรจะทำกับข้าวอะไรจะบางทีเราก็พูดเรื่องส่วนตัวมั่งอะไรมั่งคนก็รู้อะไรอย่างนี้ไงบางคนไม่เข้าใจอะนะอย่างญาติพี่น้องเนี่ยนะก็食炸雞，好食呢個係炸雞好味啊！วันนี้จะกินน่องไก่ทอดนะคะน่องไก่ชุบแป้งทอดพอดีทำให้ลูกสาวก็แบ่งกันกินจ้ะแบ่งกันกินกับลูกสาวบางคนก็FC บางคนก็ เธอเนี่ยพยายามจังเลยนะ <laughs> เพราะว่าเขาเห็นเราลงคลิปบ่อยไงวันหนึ่งบางทีก็ 4-5 คลิปอย่างเงี้ยบางคนก็ลงวันเนื้อ2 คลิปก็โอเคแล้วใช่ไหมล่ะบางคนอย่างมากทำ3 คลิปเงี้ยแต่สำหรับเราเราทำเยอะเพราะว่าวันหนึ่งเราทำกับข้าวเราทำหลายมื้ออย่างกินแล้วก็กิน2 มื้อเงี้ยเราก็มาถ่ายสองครั้งเงี้ยบางคนนะเหนื่อยกว่าเรานะทำคลิปนะบางคนนะจริงๆเขาลงทุนเขาลงทุนอะไรเขาลงทุนในเรื่องการกินปูอลาสก้ากุ้งมังกรหรือจะเป็นกุ้งหัวโตกุ้งปิ้งกุ้งย่างไปกินร้านอาหารที่ว่ามันขึ้นชื่อถ่ายให้ดูอ่ะบางคนก็พิสดารหน่อยก็ไปกินจระเข้อะไรอย่างเงี้ยเขาลงทุนนะแบบนั้นนะอย่างเราไม่ต้องลงทุนอะไรมากมายใช่ไหมเราแค่กินธรรมดาตามที่เราแบบว่ากินทุกวันเนี่ยเราต้องกินทุกวันอย่างเงี้ยเราก็มาถ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะไม่ใช่ว่าไปทำแบบว่าอยากจะดังอยากจะอะไรใช่ไหมล่ะ บางคนนะเขาลงทุนเยอะอะในการทำคลิปน่ะ คนดูเขาเยอะก็สมควรดูเขาเยอะแหละว่าก็ลงทุนเยอะนะ บางคนก็ลงทุนเยอะมากก็ลงทุนเยอะอะ บางคนเขาลงทุนสำหรับซื้อกล้อง ซื้ออะไรต่ออะไรเขามีคนถ่ายให้เขามีคนถ่ายให้ เขามีคนตัดต่อให้อะไรอย่างเงี้ยเขาต้องเสียค่าจ้างคนใช่ไหมสำหรับคนแบบนั้นสไตล์แบบนั้นเขาทำแบบมืออาชีพเขาทำแบบเป็นอาชีพไปเลยอะ สำหรับเราเป็นอาชีพอิสระ เป็นอาชีพแบบว่าเป็นงานอดิเรกอย่างเงี้ย ของเราไม่ใช่ไม่เหมือนใครอะ คือเราถ่ายชีวิตประจำวันอะไรอย่างเงี้ย ตามธรรมดาอย่างนี้นะ ฉันมาทำคลิปนี้ฉันก็ไม่ใช่ว่าอดอดอยากอยากนะ <laughs> ฉันก็มีกินทุกมื้อนะ มีกินไม่อดไม่อยากนะ คือว่าถ้าเกิดว่าไม่มาถ่ายคลิปเนี่ย จะมีกินหรือเปล่า ก็มีกินนะ ถ้าไม่ทำคลิปเนี่ยก็มีกิน มีกินทุกวันแต่ว่ามันเบื่อไหมมันเบื่อ มีกินตลอดชีวิตแหละ แล้วไม่จนหรอกแล้วไม่จนด้วย บางคนบอกก็รวยแล้วมาทำคลิปทำไมอ่ะ ทำเพื่อความบันเทิงทำเพื่อความตัวเองมีอะไรทำแล้วทำให้ไม่เครียด ทำให้มีอะไรแบบว่า อย่างเช่นว่าแล้ววันนี้เราทำคลิปหน้าเราจะได้ไม่เบื่อไง บางทีเดี๋ยววันนี้ฉันจะทำกับข้าววันนี้เดี๋ยวจะถ่ายทำคลิปอะไรอย่างนี้ไง มันก็ได้บางคนก็ดูก็มีประโยชน์นะบางคนอ่ะนะ บางคนดูแบบในด้านว่ามีประโยชน์ก็มีประโยชน์ บางคนก็ดูแบบว่าในด้านแบบว่าไม่มีประโยชน์ก็ไม่มีประโยชน์นะ อย่างคลิปกินเนี้ย เรากินนะกินแบบกินแล้วทำให้คนอยากตามอะไรอย่างเงี้ย อย่างเราชอบดูคนอื่นเขาทำคลิปนะคลิปกินอะ คลิปกินคลิปอะไรก็แล้ว แต่บางทีเราเห็นเขากินเราก็นึกอยากอะนะ ที่จริงแล้ววันนี้จะทำส้มตำนะไปซื้อมาแล้วไปซื้อมะละกอมา ก็คิดอยากส้มตำนะเพราะว่าไม่ได้กินไอ้ส้มตำมาหลายวันแล้ว มันเหมือนจะลงแดง ไม่ได้กินส้มตำเหมือนจะลงแดง แต่ทีนี้เผอิญว่ามาทอดไก่ให้ลูกไก่ก็เหลือ เค้กก็เหลือ ก็เลยมากิน เอาไว้พรุ่งนี้ก่อนค่อยกินส้มตำแล้วกัน ขนมจีนก็ลวกไว้แล้ว ก็กินนิดๆหน่อยๆ กินแล้วไม่กินข้าวเย็นแล้วพยายามลดความอ้วน ไก่นี่มีรสเผ็ด เผ็ดนิดๆ ส่วนเค้กเนี่ยตั้งเมื่อวานนะเค้กเมื่อวานเนี่ย จะกินให้หมดวันนี้ละพรุ่งนี้เอาไว้ไม่ได้แล้ว จะกินให้หมดวันนี้ จะกินกับทั้งไก่กินทั้งเค้กเนี่ยฉันก็อ้วนนะ <laughs> มาทำคลิปกินเนี่ยกินแล้วมันก็อ้วนนะจะบอกให้นะ 有人話咧，我拍片啊，一日播咁多片啊，四五次啊。佢話我好勤力啊， <laughs> 佢話我好勤力啊，我梗係要勤力啲㗎啦，咁少人睇係咪先？咁少人睇啊，拍啊千幾千幾啊片啊，千幾啦啊，1200啦啊，咁啊訂閱啊得百幾個咁樣啊，我要努力啲㗎啦。我啲片係師奶片嚟㗎啊，唔同其他人哋做嗰啲拍片嘅唔同㗎啊。有啲人咧去食嘢啊，介紹嗰啲餐廳啊；有啲人啊去旅行啊，介紹啊；有啲人咧就食貴嘢啊，啊有啲人行山啊咁樣。每個人都做法都唔同嘅，有啲人啊抌本落去又好抌本。好啊，買都捨得買 camera 啊，貴啊！有啲人請人哋拍片啊，要 cut 片啊，剪片啊，咁都要錢啊嘛，係咪先？有啲人啊抌本捨得抌本落去啊，拍呢樣嘢，佢整得好似好專業咁樣，好專業咁樣，即係佢當佢一份工咁樣啦，當佢啊佢認真啲啊。佢認真當佢個份工啦，佢揾食啦嚇，當佢啊揾呢行揾食噶啦嚇，呢行揾食咁樣啦嚇，有啲人咁樣啊嘛，有啲人啊專登咁做嘢噶嚇，啊專登嚟拍片啊咁樣啊，專登嚟揾呢行揾食噶。我又為咗興趣啊，為咗興趣，我係普通師奶嚟嘅，普通師奶我啊有時咧我啊煮嘢咧，有時我又啊搞下嘢啦，有時我啊食嘢搞下嘢啦，咁樣啦，我又得閒。如果我唔做呢樣嘢，我都唔知做乜嘢。除咗做家務之外咧，我都唔知做乜嘢。做呢啲我可以解到悶啊嘛，有啲嘢去做下咁樣啦，係嘛？有啲人睇啊有用，有啲人睇冇用啦嚇。啊，隨便大家啦，點樣睇啦嚇。有啲人睇啊，嗰啲拍片食嘢咧，覺得見到我食又想食咯喎，食得好似好好味咁樣。 <laughs> 食啦，你睇咗我食咧，你都想食啊，係咪有用啊？令到你會肚餓想食咁樣啦。有時咧，你諗唔到啊，煮咩餸啊？睇我啲片，你唔一定話跟住我做嘅，你即刻諗到另外嘅煮法啦，係嘛？咁樣嘅。睇有用就有用，睇覺得冇用就冇用噶啦。炸雞食係咁多啦，其實我唔係咁鍾意食炸雞㗎。整俾我個女食，咁啊剩翻幾嚿，咁啊幫佢食啫。咁跟住我就食蛋糕啦，蛋糕啊，琴日剩翻嘅，剩翻一半，我咪食埋佢啦。เค้กก็จะเหลือจากเมื่อวานครึ่งหนึ่งก็จะมากินให้หมดนะคะ 一路食一路傾偈一路講啊，啊吹下水咁樣啦，飲下啤酒，一罐啤酒，今日天氣好熱啊！平時咧我就好大食嘅，但係我又要減肥，所以我食少咗。ปกติแล้วเป็นคนที่กินได้นะเป็นคนที่กินเยอะ ปกติแล้วนะ แต่ทีนี้พอดีหมอให้ลดน้ำหนัก หมอให้ลดอาหารก็เลยต้องลดหน่อย ก็จะเห็นก็กินน้อยหน่อยบางที ที่จริงแล้วมื้อหนึ่งอะนะ อย่างผัดเส้นกิโลหนึ่งเนี่ยปกติส่วนตัวแล้วจะกินหมดนะ แต่ถ้าว่าเราแบ่งไว้กินสองมื้อ เพราะว่าหมอบอกสั่งว่า อย่ากินเยอะ ให้แบ่งแบบว่าอย่างอาหารจานหนึ่งเยอะ แล้วก็อย่างข้าวเนี่ยจานหนึ่งน่ะ เราแบ่งเป็นสองมื้อกินสองมื้อ ให้กินครึ่งหนึ่งแล้วก็แบ่งไว้กินอีกมื้อหนึ่งก็ มื้อที่สองก็อีกครึ่งหนึ่งอย่างนี้ไง อย่างข้าวกระป๋องหนึ่งน่ะบางทีเราก็กินหมดนะข้าวกระป๋องหนึ่งอ่ะ อย่างมื้อกลางวันเนี่ยแล้วข้าวกระป๋องหนึ่งหุงข้าวกระป๋องหนึ่งก็กินหมดอ่ะ แต่เรากินหมดไปกระป๋องหนึ่งแล้ว แล้วมื้อเย็นเราก็ไม่กิน ลูกไอเนี้ยสดๆไม่มีขายเนี่ย มันไม่มีขายลูกสดๆน่ะมันถ้ามันมีก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่แพงๆอ่ะนะลองกินดูในเม็ดไอเนี้ย มันไม่เปรี้ยวไม่เห็นมันเปรี้ยวเนี่ย เห็นเมียฝรั่งเขากินนะ <laughs> เห็นเมียฝรั่งเขากินอ่ะไม่เห็นมันเปรี้ยวอ่ะมันหวานอ่ะ เนี่ยเม็ดไอเนี่ยไอแดงๆเนี่ย มันไม่เปรี้ยวอ่ะ เห็นก็ไปจิ้มกับพริกเกลือกินอ่ะ กินไม่หมดก็แล้วไปเด้อกินไม่หมดก็ไม่เอาแล้วนะ กินไม่หมดไม่อยากพี่น้องไม่ต้องเป็นห่วงหรอก เรื่องกินไม่ต้องเป็นห่วงกินไม่เคยอด กินทิ้งกินขว้างโดยซ้ำไป ลูกหม่อนนะลูกหม่อน ลูกอะไรกระทกลกไม่ใช่กระทกลก ลูกอะไร โอ้ยลูกอันเนี้ยเปรี้ยว <laughs> โอ้ยเปรี้ยว น่าจะไปกินกับพริกเกลือแหละ ลูกไอ้เนี้ยมันเปรี้ยว เอาสตรอเบอรี่ออกก่อน ที่จริงว่าจะทำเค้กเองเนี่ยแต่ว่าไปซื้อกินจะดีกว่า ทำเองแล้วมันยุ่งยากพี่น้องเครื่องมันเยอะ มันเสียเวลาไม่ใช่อะไรหรอกทำแล้วมันเสียเวลา ทำเค้กกันนะทำแล้วก็กินคนเดียวเนี่ยกินอย่างเงี้ยกินคนเดียว อยากกินก็ไปซื้อเอาเนี่ย จะกินเค้กอะไม่ต้องเป็นวันเกิดไม่ต้องเป็นวันพิเศษก็กินได้อยากกินอะอยากกินก็ซื้อกินมีเงินนะนะ ครีมนี่ก็จะพยายามอย่ากินเยอะครีมอะ ครีมนั้นมันอ้วน ครีมมันหวานไงมันจะอ้วน ตักครีมมาก่อนจะกินมะม่วง เนี่ยมะม่วง ตอนนี้เปิดแอร์อยู่ก็เหงื่อแตกเหงื่อแตนพี่น้อง เจนนิเฟอร์ไม่ออกมาแล้วนะคะ เจนนิเฟอร์กลับดาวอังคารแล้วนะคะ เจนนิเฟอร์ไม่มีทางออกมาแล้วนะคะ ต่อไปก็ไม่เห็นเจนนิเฟอร์แล้วนะคะ <laughs> เจนนิเฟอร์就唔出嚟啊！大家เจนนิเฟอร์唔使揾เจนนิเฟอร์啦，就啲人揾啊，唔見咗เจนนิเฟอร์咁樣。เจนนิเฟอร์翻咗火星啊，唔會出嚟噶啦，唔會見到เจนนิเฟอร์噶啦。ไม่เห็นเจนนิเฟอร์แล้วนะ เจนนิเฟอร์ไม่ออกมาแล้วจ้ะ ก็จะท่านผู้ชมก็จะไม่เห็นในสไตล์ของเจนนิเฟอร์ออกมา สไตล์เจนนิเฟอร์ก็จะมองจะไม่เห็นแล้วจะไม่ได้ดูแล้วนะ โอเคก้อนนี้ฉันก็กินไม่หมดหรอก เดี๋ยวฉันเก็บไว้กินซะอีกสัก ตอนนี้มันบ่าย 3:30เอง ฉันกินวันนี้ฉันกินข้าวไววันเนี้ย วันนี้10 โมงกว่ากินข้าวไปแล้ว10 โมงกว่า ยังไม่ถึง11 โมงเลย กินข้าวไปแล้วทีนี้ก็มากินมื้อที่สองเนี่ย ไปเดี๋ยวสัก 4-5 โมงเดี๋ยวก็กินอีกก็ กะว่าจะกินกาแฟกับเค้กอีก ก็จะกินให้หมดนี่แหละ นี่ก็กินแค่นี้ก่อน เอาไว้อย่างนี้แหละ เก็บไว้ เดี๋ยวไว้กินกับกาแฟ วันนี้ก็มาเม้ามอยเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่มีอะไรทำว่างอยู่จ้า ตอนนี้ว่างอยู่นะคะ ก็เตรียมกับข้าวเตรียมอะไรตอนเย็นนะคะ ไม่รู้จะลงคลิปหรือเปล่านะทำกับข้าวเพราะว่าทำไปหลายรอบแล้วก็เหมือนเดิม กับข้าวบางทีเหมือนเดิมก็ไม่อยากลงเท่าไหร่หรอก ไปแล้วจ้าพี่น้องแค่นี้จ้าจอยกินนะตาจ้าบ๊ายบาย